กดใช้ดาบไปก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ววิ่ง นั่นไงประตูจะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กับชาวโห้ยทั้งหลาย วันนี้เราก็มาเล่นกับผู้กล้าฮิมเมล ในไดอารี่การเอาชีวิตรอดบันทึกร้อยวันของผู้กล้าฮิมเมลนะคะ อุตส่าห์ซื้อ skin มาแล้วเล่นให้มันคุ้มๆหน่อยเถอะ อืม จะเป็นยังไงไปดู
A few moments later.
อันตัวข้ามีนามว่าฮิมเมลแห่งลุ่มแม่น้ำสยามสแควร์ วันนี้เราจะมีโอกาสมีชีวิตรอดออกไปได้หรือเปล่าก็มาลุ้นดูกันนะครับ โอเค เอ จี ก็จะปั่นไปก่อนนะคะ แย่งเพื่อนปั่นด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าอืม เพื่อนไม่ได้ปั่นเนาะ เออ แล้วเพื่อนก็เคาะไม้พบเป็นไอตัวยินหยางนะคะ มัน มันชื่อนี้ปะวะ เออ ไม่แน่ใจนะคะ จะชื่ออะไรก็ชื่อไปเถอะ แต่ประเด็นคือเราขอปั่นไปก่อนนะ เออ ช่วงแรกเนาะ ต้นเกม หลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เราก็เลยวิ่งมาทางนี้แต่ไม่รู้นะ ตอนนั้นอะไม่รู้ว่าเขากำลังเล่นกันอยู่ตรงนี้ เออ นึกว่าเขาไปเล่นไกลๆ เห็นหัวใจเต้นก็เลยตกใจ แต่ว่าเราก็ยังหน้าด้านมาปั่นต่อนะ เพราะว่าฮันเขาไม่มีท่าทีว่าจะมาตามเราเนาะ เพราะว่าตามสาวตาบอดอยู่ ปั่นต่อไปเลย ปั่นต่อปะ ตอนนี้ฮันยังไม่สนใจเรา เราก็เลย อืม ปั่นไปได้อยู่ แต่ว่า เฮ้ย หัวใจเต้นอีกแล้ว มันจะมาไหม มันจะมาหรือเปล่า มาไหมเอ่ย มาจ้ะ มาจ้ะแม่ ไปจ้ะ ไปวิ่งวิ่งวิ่งลูกวิ่ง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  วิ่ง อ่ะ กดทัน กด skill ทันนะคะเมื่อกี้ โอ้ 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 ทันไหม ทันไหม ได้ ได้ทันอยู่ ไปจ้ะแม่ ไป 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 โอ้ คือ เอ จี เล่นเกมนี้ทีไรนะ หัวใจจะวายทุกทีนะคะ เวลาจูก เพราะว่าไม่เคยจูกได้ดีสักทีเลยเนาะ เออ ฮันก็ตามอยู่นั่นแหละ ตามแต่กูคนเดียว เออ เป็นวันของกู โดนตีตูดไปแล้วทีนึง วันของกูจริงๆ เอาวิ่งไปก่อนนะ วิ่งไปก่อน คือมันไม่มีไม้ให้เล่นแล้วทุกคนตรงนี้น่ะ ก็เลยโดนบ้งไปนะคะ โดนจวกพุงไส้ไหลเลย โอเค โอเค โดนจับแล้ว ทำยังไง เพื่อนไม่น่าจะมาช่วยนะ อ่า หมอโดนตีไปหนึ่งเปาะ อ่า เป็นไงต่อ ยังไง ลงห้องวีจ้า อ่า จบแล้วชีวิตผู้กล้าฮิมเมลเรา เราอุตส่าห์จะมาเป็นผู้กล้า แต่เราดันมาเป็นผู้กากนะคะ แต่เราก็ยังจุกได้ในช่วงที่เครื่องมันค่อนข้างได้หลายเครื่องแล้วเนาะ เพราะตอนนี้เหลืออีกแค่เครื่องเดียวหมอกำลังฉีดนมอยู่นะ ใครจะมาช่วยวะ เออ ใครจะมาช่วย โอเค เป็นสาวตาบอดนะคะ ที่จะมาช่วย โอเค ขอบคุณมาก มีโอกาสจะเนรคุณนะจ๊ะ ได้เนรคุณแล้ว เลิศ เวอร์ เวอร์มากหล่อน หล่อนก็ หล่อนก็ง้างตกมาแต่ไกล แล้วทำไมมันต้องโดนฉัน ทำไมต้องเป็นกูด้วย ไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นกูคนเดียวนะคะ เนี่ย โดนนั่งอยู่คนเดียว สังเกตไหมทุกคน มัน มันจะมีตัวสีแดงๆอยู่ตรงชื่อน่ะ เราโดนนั่งอยู่คนเดียวตลอด ทั้งเกม โดนอยู่คนเดียวเสมอ เป็นอะไร สีหัวฉันมันไปสะดุดตาใครหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค คราวนี้เป็นหมอนะคะ ที่ลงมาช่วย โอเค ไปได้ ไป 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 อ่ะ อ้าว แปลกใจ ทำไม ทำไมมันตีไม่ได้วะ เออ ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า เราไม่โดนเครื่องสุดท้ายด้วยนะคะ โอเค ไม่รู้เป็น perk ของใครนะ perk เราหรือ perk หมอ ไป ไป วิ่ง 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 เพื่อนออกสามแล้ว นาทีนี้ ไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไป ออกได้นะคะทุกคน เป็นเกมแรกเลยที่ออกได้ เกมเดียวมันจะไปพอได้ยังไงเล่า มาต่ออีกสักเกมนะคะ คิดว่าเกมนี้ ไม่รู้นะว่าจะออกได้หรือเปล่า ก็ปั่นเครื่องไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เครื่อง เครื่องนี้ล็อกนะคะ โอเค ไปต่อเครื่องนู้นเนาะ เพราะว่าเครื่องเมื่อกี้เนี่ยล็อก ซึ่งระบบของเกมก็เปลี่ยนไปมากเลยนะคะ จากที่ เอ จี เคยเล่นเนาะ จากไม่เคยมีล็อกเครื่อง มีระบบนู่นนี่นั่น มีตัวละครเข้าใหม่มากมาหน้าหลายตาจนตาลายไปหมดแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เล่นมานาน ฝีมือเราก็ตก เราก็ drop ลง คนที่เล่นมาตลอดก็น่าจะทันเกี่ยวกับ อ่า การอัปเดต การอะไรต่างๆนานา แต่ว่าบอกได้คำเดียวเลยว่า เอ จี ไม่ทันนะคะ ฮันรอบนี้น่าจะเป็นนอตันนะ นอตันร่างยักษ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่า อุ้ยแจ็ค เช็ด เช็ดเลือดแบบนี้แจ็คหรือเปล่า หรือจะเป็นแจ็คนะ โอเค เพื่อนเราล้มไปแล้วนะคะ คนหนึ่งเนาะ ตอนนี้กำลังโดนหิ้ว โดนตุ๋ยจนพุงปลิ้นไปเลย โอเค ลูก้าวางสายเคเบิลมานะคะ ตอนนี้เขาจูกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ เอาลงห้องวีก็เลยนาน เป็นแบบนี้นี่เอง โอเค ใครมา ใครเอ่ย โอเค เขาไม่ได้มาหาเรานะ น่าจะไปช่วยเพื่อนที่ห้องวี ลูก้าก็ปั่นกับเราอยู่ โอ้ ลูก้าปั่นกับเราอยู่เนาะ โอเค เขาลงไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า น่าจะรอเฟสเพื่อนนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ก็เล่นแบบประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้คือกะว่าจะเปิดกล่องหาของไว้ให้เพื่อนนะคะ เวลาที่เพื่อนวิ่งผ่านตรงนี้ก็จะได้เก็บของเนาะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ใช้ เขาเขาปล่อยเพื่อนตายจริงๆใช่ไหม เราต้องลงไปช่วยใช่ไหม โอเค เป็นเราก็ได้ เหมือนทันจะขึ้นมาแล้ว อุ้ยแจ็คจริงด้วย แจ็ค โอเค แจ็คอย่าทำอะไรฉันนะ แจ็คอย่าเพิ่งทำอะไรฉัน นักโบราณวัตถุไม่น่ารอดนะคะ เพราะว่า เอจีก็ลงไปไม่ทันเนาะ ห้องมันอยู่ตรงนู้น เพราะเราคิดว่าเพื่อนจะต้องลงไป เราก็เลยไม่ได้กระตือรือร้นที่จะต้องลงไป ช่วย เออ โอเค ยิ่งมีคนเยอะยิ่งไม่อยากเข้าไปช่วยใหญ่ โอเค ก็เลยฉีกมาทางนี้นะคะ เพื่อที่จะมาปั่นต่อเนาะ เครื่องที่ลูก้าเชื่อมสายเคเบิลไว้ให้ หลังจากการปั่นยาวนานมาเพื่อนก็ได้เจ็บอีกคนนึงแล้วนะคะ คิดว่าจะออกได้หรือเปล่า เกมนี้ ไม่อาจทราบได้เลย โอเค จีเล่นคนเดียวด้วยนะคะ เกมนี้ไม่ได้มีเพื่อนมาเล่นด้วยเนาะ ก็เลยออกจะเหงาเปลี่ยวหัวใจไปนิดนึง แต่เราก็ถอดรหัสใกล้เสร็จแล้วคิดว่าน่าจะเสร็จในอีกไม่ช้านะคะ โอเค ได้ละได้ละได้ละ โอเค เสร็จแล้วโก้ค่ะ ตอนนี้ เอ จี คิดว่า อ่า จะไปถอดรหัสในบ้านเล็กรอนะคะ แต่ว่า เนี่ย เพื่อนเขาล้มอ่ะ แล้วเพื่อนเขาก็จุดขึ้นไปเลย เราก็เลยวิ่งไปเปิดประตูรอ ไม่รู้นะว่าจะออกได้หรือเปล่า ความจำเองก็สั้นมาก อ่ะ เปิดประตูรอ เออ จริงๆเนี่ยมันสามารถเชื่อมประตูได้นะคะ แต่ว่า เอ จี ไม่ทำเนาะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน โอเค เข้ามานี่แล้วนะ โอเค แจ็คเข้ามา แต่เขาปาไม่โดน โอ้ย ติดคือ โอเค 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 มอบก็ได้ มอบก็ได้ การควบคุมตัวละครค่อนข้างยากอยู่นะคะสำหรับ เอ จี เพราะว่าเรา เราไม่ชินกับการเล่นอะไรแบบนี้ จริงๆ เพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นจริงๆอ่ะ เออ เพื่อนจะออกได้หรือเปล่า เพื่อนจะออกด้วยหรือเปล่า แต่ว่าแจ็คคนนี้เขาไม่เล่นโซนนะคะ โอเค เราน่าจะออกได้เนาะ ถ้าไม่ลงซวยอีก โอเค มากับเพื่อน โอเคค่ะ น่าจะรอดได้เนาะ เพราะลูก้า ลูก้าช่วยชีพ ขอบคุณมากลูก้า อ่ะ มีการแวะเกาหลัง ว่าเห็นแจ็คมาแล้วก็เลยออกดีกว่า
Oh my god!
โอเค สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ฝากติชมด้วยนะ เอ จี จะได้นำไปพัฒนาและปรับปรุงตัว ถ้า เอ จี มีการพูดงงงงวยงวยประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้คือนอนเบลอมาก